โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับ เป็นแอมป์จีนตัวนี้ ต่อกับแอมป์ Zhilai ตัวนี้ โอเค ตัวนี้เป็นรุ่น D1 นะครับผม หลอดตัวนี้เป็นหลอด E180F Mullard นะครับ Mullard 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 นี่ Mullard โอเค ตัวนี้ made in Britain นะครับ Britain ก็คือเป็นอยู่ใน เกาะอังกฤษหมู่เกาะอังกฤษนะครับผม โอเค นี่ ตอนนี้ 2 หลอดแล้วครับ ตัวนี้ 2 หลอดเลย โอเค เราจะมาฟังเสียงดูนะครับ ว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไง ตัวนี้ก็ต่อได้หลากหลายโหมดนะครับ ต่อโหมด DAC ก็ได้ ซึ่งต่อโหมด DAC ก็จะมีผ่านชิปอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าถ้าผมต่อโหมดที่เป็นอนาล็อกก็จะผ่านแค่หลอดอย่างเดียวนะครับ หลอด 2 ตัวนี้ โอเค เรามาฟังเพลงดูเลยนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ตัวนี้ผมก็ปรับไว้สุดเหมือนเดิม ตัวนี้ปรับไว้ประมาณ 30% ตัวนี้ปรับไว้ประมาณ 60% โดยที่จะต่อจากโน้ตบุ๊กมาเข้าตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเข้าตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อดู ว่าเบสมันจะเยอะขึ้นไหม เสียงมันจะนิ่มขึ้นไหม หรือว่ามันจะมีผลดีผล ไม่ดียังไงครับ โอเค ลองกันเลยครับผม
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check as I'm chess, what's happening next, yeah.
He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention. I leave an impression and take a redemption. Just kill, no discretion. Your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression.
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when it's scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.
So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off from Break off from the weak minds, they can stay soft. You can change lives, you create thoughts, never waste time. You got one shot, you got one life, better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5, no mean boss, just my life and free thoughts.
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from
โอ้โอเคครับ เสียงก็จัดได้ว่าดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะเสียงร้องก็จะชัดเจนขึ้น แล้วก็สิ่งที่สังเกตได้คือเบสมันกระชับขึ้นมาเป็นลูกขึ้นนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นเอกลักษณ์ของหลอดตัวนี้นะครับ หลอด Mullard ตัวนี้ตัว E180F ก็คือมันจะให้เสียงเบสที่นุ่มลึกมากยิ่งขึ้น แต่ว่าอาจจะเสียงสูงอาจจะเสียงไม่ได้เสียงสูงอาจจะไม่ได้จัดจ้านนะครับผม ถ้าเป็นต่อบลูทูธผมยังว่าเสียงสูงมันจะจัดจ้านกว่านี้ สังเกตได้จากดนตรีข้างหลังครับ โอเค มาลองเพลงต่อไปกันเลยนะครับ โอ้ ประทับใจมากครับ ในเสียงกลอง เสียงกลองนี้แบบจะเด่นชัดเจนขึ้นมาคู่กับเปียโนเลยนะครับ บรรเลงคู่กันไปเลย ไม่เหมือนกับตอนที่รีวิวคลิปเต็มนะครับ ที่รีวิวต่อ AUX กับบลูทูธตรงๆเข้าขยายตัวนี้แอมป์ตัวนี้ ซึ่งพอผมต่อตัวนี้เข้ามา เอกลักษณ์ของหลอดก็คือมันจะทำให้เสียงนุ่มขึ้น น่าชวนฟังขึ้น แล้วก็เบสมันจะมาแบบมันมาไม่บวมครับ มันจะมาแบบกระชับ มาแบบเป็นจังหวะ ทำแล้วก็มันไม่กลบย่านอื่นนะครับ สังเกตได้ว่าเหมือนตีกลองมาอย่างเงี้ย เปียโนก็จะกดไปเหมือนเล่นไปพร้อมกัน ไม่ได้แบบมีด้านใดด้านหนึ่งเด่นขึ้นมาเลย มันจะเล่นแบบควบคู่กันไปเลย ก็ถือว่าน่าประทับใจนะครับผมกับการใช้งานคู่กับตัวนี้ ท่านหลอดตัวนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบให้กับหลอดอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกเป็นคลิปให้ ส่วนตัวนี้ก็ถือว่าผ่านครับ จากเสียงที่ทุกคนลองฟังมาครับผม โอเค โอเค ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม